จาก EP ที่ 1 เป็นตัวผล Strawberry นะคะ ใน EP ที่ 2 นี้จะเป็นกลีบเลี้ยงแล้วก็ดอก Strawberry ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กลีบเลี้ยงเราจะมีแบบกลีบยาวแล้วก็กลีบสั้นค่ะ ดามด้วยลวดตรงกลาง เพื่อให้เขาแข็งนะคะ ตัวลวดนี้ใครจะดามหรือไม่ดามก็ได้ค่ะ พอเราได้กลีบเลี้ยงแล้ว เติมด้วยกลีบของดอก Strawberry นะคะ ตรงกลางจะเป็นสีเหลืองที่เราแต้ม หรือว่าถักด้วยไหมสีขาวทั้งชิ้นงานเลยก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ถักเป็นเข็มขนาด 1.25 นะคะ ในคลิปหรือใครจะถนัด 1.5 ก็ได้ ไหมพรมที่ใช้นะคะเป็นสีเขียวหรือสีที่ชอบได้เลยค่ะ เป็นไหมพรมสีพาย ขนาดของเข็มชนิดของไหมนะคะ มีผลต่อชิ้นงานหรือใครจะลงสีด้วยสีละมุนก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้เป็นแพทเทิร์นของตัวกลีบเลี้ยงบวกกับตัวดอก Strawberry นะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็จะมีตัว X ตัว T ตัว F นะคะ วนกันไป เริ่มจากทำกลีบเลี้ยงก่อนนะคะ ในกลีบเลี้ยงจะมีแบบกลีบยาวแล้วก็กลีบสั้นนะคะ ถักสลับกัน จุดเริ่มต้นเอาชายไหมขึ้นมาทับกันแบบนี้จะทำให้ได้ห่วง เอาเข็มลงไปในห่วงเกี่ยวไหมขึ้นมา ตอนนี้เราก็จะได้ห่วงที่ใหญ่ เราจะลูดให้พอดีกับคอเข็ม เพื่อให้ได้ตัวโซ่สม่ำเสมอนะคะ ถักโซ่ไปทั้งหมด 25 ครั้งค่ะ พันหัวเข็มลอดผ่านห่วงทั้งหมด 25 ครั้ง ความแน่นเท่ากับคอเข็ม ตัวไหม ตัวเข็ม แล้วก็น้ำหนักมือนะคะ มีผลต่อชิ้นงาน พอเราได้ 25 โซ่เรียบร้อยแล้ว ก็คือความยาวของตัวก้านนะคะ เราจะถัก F คืนโซ่ 2 ไปเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ F ก็คือพันหัวเข็ม แล้วลงในหลักที่ 3 ลงไปในหลักที่ 3 นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่ 3 เส้น F เราจะปลดทีละ 2 พันหัวเข็มปลดลอดผ่าน 2 เส้นหลัง ทำให้บนเข็มเหลือไหมอยู่ 2 เส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้เรียกว่าการถักตัว F นะคะ จะเป็นฐานของกลีบใหญ่แล้วก็กลีบเล็กในชุดที่ 1 ถักโซ่ขึ้นมา 7 ครั้งค่ะ เพื่อทำกลีบที่ยาวนะคะ พอเราได้โซ่ 7 แล้ว เราจะเว้นไป 1 หลักจากปลายสุดนะคะ เราจะลงในหลักที่ 6 เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่ 2 เส้น ปลดให้เหลือเส้นเดียวเพื่อทำปลายแหลมของตัวกลีบยาวนะคะ หลักถัดไปถักตัว X ลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่ 2 เส้น ความแน่นเท่ากับคอเข็มนะคะ พันหัวเข็มปลดลอดผ่าน 2 เส้น ต่อไป T T ต้องพันหัวเข็มก่อนลงไปในหลักนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้ง3เส้น ความแน่นเท่ากับคอเข็มค่ะ F ก็คือพันหัวเข็มลงไปในหลักเกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้นเหมือนกับตัว T เลย แต่ว่าเราจะปลด ทีละ2ทีละ2จำนวน2ครั้งนะคะ หลักถัดไปก็ถักตัว F สัญลักษณ์ที่เราเห็นก็จะเป็น 2F ถัก F F นะคะ ในแต่ละหลัก พอเราได้ 2F เรียบร้อย หลักถัดไปคือหลักสุดท้าย เป็นตัว T พันหัวเข็มก่อนแล้วลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น ปลดลอดผ่านทั้ง3เส้น ก็จะได้กลีบที่ยาวนะคะ จะจบกลีบยาวนี้โดยการไป C ลงบนหัวตัว F ค่ะ ลอดผ่านบนหัวตัว F 2เส้นเลยนะคะ ที่เป็นฐาน บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น ปลดให้เหลือเส้นหนึ่ง แบบนี้เรียกว่าตัว C ขึ้นโซ่5เพื่อทำกลีบเล็กนะคะ ความแน่นเท่ากับคอเข็ม พอเราได้โซ่5แล้ว เราจะถักตัวกลีบเล็ก ย้อนลงมากลีบในหลักที่4นะคะ ถักตัว C ก่อนเพื่อทำปลายของกลีบเล็ก แล้วอีก3หลักถัก X เฉยๆ ลงไปในหลักเกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่2เส้น ปลดลอดผ่านทั้ง2เส้น ทำแบบนี้3หลักที่เหลืออยู่ถักตัว X นะคะ หลักสุดท้ายเป็นตัว X ค่ะ จากฐานตัว F ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เราจะได้กลีบใหญ่แล้วก็กลีบเล็ก ฐานตัว F นะคะ แทงลงไป ในจุดที่เราจบกลีบใหญ่เมื่อกี้เลย ลอดผ่านไป2เส้น เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่2เส้น ปลดลอดผ่านทั้ง2เส้น จบชุดที่1ที่จะมีกลีบ ใหญ่แล้วก็กลีบเล็กนะคะ ถ้าเราจะถักชุดต่อไปเราต้องทำฐานตัว F ก่อนค่ะ พันหัวเข็มแล้วลงไปในหลักที่เราเคยถักฐาน F ฐานที่1นะคะ บนเข็มมีไหมอยู่3เส้นแล้ว ถักฐาน F ปลดครั้งที่1 ปลดครั้งที่2 แล้วเราค่อยเริ่มทำกลีบใหญ่กลีบเล็กสลับกันไปแบบนี้ทั้งหมด5ชุดนะคะ ขึ้นโซ่7ค่ะ เพื่อทำกลีบใหญ่ ที่ยาวนะคะ ในกลีบเลี้ยงจะมีทั้งหมดอยู่10กลีบ กลีบใหญ่5 กลีบเล็กอีก5 C ลงในหลักที่6 X บนเข็มมีไหมอยู่2เส้น ปลดให้เหลือเส้นเดียว T พันหัวเข็มก่อน ลงไปในหลัก เกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น พันหัวเข็มปลดลอดผ่านทั้ง3เส้น F พันหัวเข็มก่อน ปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2แล้วก็ F อีก1ครั้งค่ะในหลักถัดไปลงไปในหลักบนเข็มมีไหมอยู่3เส้นปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2 F จะสูงกว่าตัว T เราจะสังเกตได้นะคะในหลักสุดท้ายเป็นตัว T เราจะลดลำดับความสูงของสัญลักษณ์ลงจะใช้สัญลักษณ์ตัว T นะคะ แล้ว C ลงบนหัว F ที่เป็นฐานที่2ลอดผ่าน2เส้นที่เป็นหัว ตัว F ตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่2เส้นปลดให้เหลือเส้นเดียวแล้วเราก็จะถักกลีบเล็ก อีกครั้งหนึ่งขึ้นโซ่5 C X X ทั้งหมด3ครั้งนะคะในหลักนี้ ในกลีบเล็กจะเป็น C 3x หลักสุดท้ายเป็น X ค่ะแล้วเราจะ C ลงในหลักเดียวกันกับ ที่เราเคย C ในกลีบที่ใหญ่นะคะลงบนฐานตัว F ทำแบบนี้ไปทั้งหมด5ชุด แบบนี้ค่ะ จะ C จบรอบให้เขาชิดกันนะคะ มา C ใต้ ตัวกลีบใหญ่กลีบที่1ค่ะ C ลอดลงไปเลย ทำให้กลีบเล็ก ที่เป็นกลีบสุดท้ายนะคะมาชนกับกลีบใหญ่ขึ้นโซ่2มา C ตรงที่เราเคยถักตัว F นะคะ แล้วลอดทะลุลงไปเลยเพื่อหาจุดกึ่งกลางค่ะ C ในตัวก้านนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใส่ตัวลวดเพื่อดาม เราก็ถักตัว X เลาะตาม โซ่ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ตัวก้านแข็งใส่ตัวลวดค่ะเป็นลวด ขนาดเล็กนะคะเป็นลวดงานประดิษฐ์ เบอร์ 28 ค่ะ เพื่อทำเป็นแกนก่อนแล้วเราก็ถัก X ลอดตามโซ่มาเรื่อยๆนะคะไล่มาเลย ลงไปในหลัก แล้วก็ข้างบนเป็นตัวลวดนะคะ เราจะถักทับตัวลวดไปเรื่อยๆจนถึงตรงปลายของตัวโซ่ที่เรามีอยู่เลยค่ะ ตามความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ พอถึงตรงปลายถักโซ่สัก1ครั้งก็ได้ค่ะแล้วก็ตัดได้เลยแค่นี้เราก็จะได้กลีบเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะคะตัวกลีบเลี้ยงนี้จะใช้กับตัว Strawberry ที่เป็นผลแล้วก็ตัวดอก Strawberry นะคะ เวลาเราเย็บติดกับตัวผล ตรงชายที่เราเคยถักไว้แล้วเหลืออยู่นะคะข้างใต้ของตัว ใบกลีบเลี้ยงนะคะจะมีเส้นที่ให้เราเกี่ยวเย็บติดกันค่ะ ถ้าเราใส่ตัวลวด ให้ตัวลวดเขายาวออกมานิดนึงนะคะ จะได้เสียบเข้าไปในตัว Strawberry ได้เลยค่ะ แล้วก็เย็บ ให้เขาชิดติดกันนะคะ วิธีเก็บปลายแทงเข้าไปในตัว Strawberry ได้เลยค่ะ ตัด แค่นี้เราก็จะได้กลีบเลี้ยงที่ติดกับตัว Strawberry แล้วนะคะ จะใส่ลวดหรือไม่ใส่ก็ได้ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราใส่ลวดจะเหมาะกับการไปทำงาน กระถาง แต่ถ้าไม่ใส่ลวด เหมาะกับงานพวงกุญแจนะคะ ต่อไปเราจะถักตัวกลีบเลี้ยงแล้วมีดอก Strawberry อยู่ข้างบนแบบนี้ค่ะ จะใช้ไหมเป็นสีเขียวแล้วตัว กลีบของตัวดอก Strawberry เป็นสีขาว จะมีทั้งหมดอยู่ 5 กลีบนะคะ ในแพทเทิร์นจะเป็น 4 โซ่ คั่นด้วย 3F แล้วก็ปิดท้ายด้วย 4 โซ่ทั้งหมด 5 กลีบ ใช้สีขาวหรือสีที่ชอบ ใต้กลีบเลี้ยงนะคะ จะมี ตัวติ่งให้เราเกี่ยวทั้งหมด 5 หลัก หรือใต้ตัวกลีบเล็กค่ะ เขาจะมีติ่งให้เราเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ ใช้ตัวไหมที่เราต้องการ เกี่ยวลอดผ่าน หลักนั้นเลยค่ะ เกี่ยวขึ้นมา เราต่อไหมนะคะ เอาชายไหมขึ้นมาทับบนตัวเข็มเพื่อให้เขาไม่หลุดค่ะ ถักโซ่ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 4 ถักโซ่ 4 ครั้งนะคะ ความสูงเท่ากับโซ่ 4 หรือใครจะเพิ่มจะลดก็ได้ แล้วก็ถัก F ลอดลงไปในหลักที่เราถักโซ่เลยค่ะ F ดึงให้สูงเท่ากับจำนวนโซ่ บนเข็มมีไหมอยู่ 3 เส้น ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 F ตัวที่ 2 พันหัวเข็มลงไปในหลักเดียวกัน ดึงขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่ 3 เส้น ปลดครั้งที่ 1 ปลดครั้งที่ 2 F ตัวที่ 3 ลงไปในหลักเดียวกันค่ะ จะเพิ่มหรือจะลดจำนวน F ก็ได้นะคะ ในแพทเทิร์นตัวอย่างนี้จะใช้ทั้งหมด 3F ลงในหลักเดียวกัน ปิดท้ายด้วยโซ่ 4 C ลงในหลักที่เราถัก F 3 ครั้งเมื่อกี้เลยค่ะ C จบกลีบ ไปขึ้นกลีบถัดไปใต้กลีบเล็กนะคะ เขาจะมีติ่งให้เราเกี่ยว ตรงชายไหมจะตัดเลยก็ได้ หรือว่าจะเกี่ยวทับไป C ก่อนเริ่มกลีบนะคะ C ไปในหลักถัดไป ขึ้นโซ่ C ถัก 3F ขึ้นโซ่ 4 ถัก 3F นะคะ พอเราได้โซ่ 4 แล้วลงไปในหลักถัก F ตัวที่ 1 สูงเท่ากับโซ่ 4 แล้วก็พันหัวเข็ม ถัก F ตัวที่2 ลงไปในหลักดึงขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น ปลดครั้งที่1 ปลดครั้งที่2 F ตัวที่3 ลงไปในหลักเดียวกัน ดึงขึ้นมาบนเข็มมีไหมอยู่3เส้น ปลดครั้งที่1 ปลดครั้งที่2 จบกลีบคือต้องทำโซ่4ก่อนนะคะ ถ้าเมื่อกี้ขึ้นโซ่3 ก็ต้องเป็นโซ่3ในตัวอย่างเป็นโซ่4นะคะ C ลงไปในจุดที่เราถัก F 3ครั้ง จบกลีบที่2 เราจะทำทั้งหมด5กลีบค่ะ พอครบ5กลีบแล้ว เราค่อย C ให้กลีบที่1กับกลีบที่5เขาชนกันนะคะ กลีบที่5อยู่ใต้ หลักของ กลีบเลี้ยงที่เล็กๆนะคะ ในกลีบที่5เวลาเราถัก F ให้ดึงสูงเท่ากับจำนวนโซ่ที่เราถักในเริ่มต้น ปลดครั้งที่1 ปลดครั้งที่2 ให้แน่น เพื่อจะทำให้ตัวกลีบของเราคมนะคะ จบกลีบที่5 โซ่4 แล้วก็ไป C ลงในจุดเดียวกันกับที่เราเคย ถัก F3 นะคะ แล้วมาทำให้กลีบสุดท้ายกับกลีบที่1ชนกัน C ใต้กลีบที่1 ขยับขยับคือแล้วโซ่2ตัดได้เลย แค่นี้เราก็ได้ดอก Strawberry ขึ้นมาแล้วนะคะ ใครมีเครื่องหนีบเล็กๆ หนีบให้กลีบเขาคลายตัวนิดนึงค่ะ แต่ถ้าอยากจะลงสีนะคะ ตันจะใช้วิธีการถัก ไหมสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ ลงสีเอา วิธีการลงสีของกลีบเลี้ยง แล้วก็ดอก Strawberry นะคะ จะใช้วิธีเดียวกัน ตัวกลีบเลี้ยงจะใช้ตัวสีเขียวนะคะ ลงสี สีที่ใช้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ใช้นิดเดียวค่ะ ผสมน้ำ ลงไป แต้มลงไปตรงกลางค่ะ แต้มนิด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 แค่นี้เราก็จะได้เกสรของตัวดอก Strawberry นะคะ แต้มทีเดียวให้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเราถักทีเดียว ตามจำนวนที่เราต้องการ เราก็ลงสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะได้เกสร Strawberry เรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองที่เหลืออยู่ เอาสีเขียวลงไปผสมค่ะ สีเขียวจะน้อยกว่าสีเหลืองนะคะ ตัดด้วยสีชมพูผสมน้ำลงไป ก็จะได้สีเขียว จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้เข้มๆ เติมสีชมพูลงไปเพิ่มขึ้น เขาก็จะมีความตุ่นมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดไม่ผสม สีเลยจะทำให้เป็นสีเขียวนีออนนะคะ แนะนำให้ผสม สีเหลืองมากกว่าสีเขียว ใช้น้ำเกลี่ยค่ะ เพื่อให้เขาซึมหากัน ตัวสีฝุ่นนะคะ มีแถมในห้องเรียนที่เปิดสอนในเพจ Cheerful Handmade นะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยค่ะ ในใบ Strawberry นะคะ ขอยกยอดไปอีก EP 1 เป็น EP สุดท้าย EP ที่ 3 นะคะ เป็นใบ Strawberry ค่ะ เวลาเราจัดช่อออกมาเขาก็จะได้ดูฟูแล้วก็อลังการแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ